ทำลายก่อนเลยดีไหมล่ะ
แค่อยู่
พี่หมีลงตรงไหน
ดอกเนต ขวาเลย
ขวา
หัวลูกเหลือง
มันมีอะไรให้ทำสองสามอย่างเปล่า
บ้านหรืออะไรวะ
มี น้ำมีแหล่ง
ทำไมเป็นสีเหลืองอะพี่
ที่เหลือน่าจะเป็นรังแมลงต้องเข้าไปในรัง
ต้องไปทำลายรังมัน แต่ว่าที่เหลือก็ทำหมดอ่ะ งั้นเริ่มจะ
งั้นเอาออยก่อนดีกว่าเพราะไม่รู้ทำอะไร
ไปหาจรวดก่อนแล้วกันนะงั้น วิ่งขึ้นข้างบนแล้วค่อยขวาลงล่างเนาะ
ได้แล้วเราก็ผิดกัน
รัง
หนาๆหน่อยพี่หมีอยู่เนี่ย
ไม่ใช้
ปืนนี่ไม่มีประโยชน์หรือเว้ย
เป็นโปรสูงเลยเว้ย
อันนี้โคตรแรงเลยมันจะมี ศัตรูต้องระเบิดไหมเนี่ย ตอนนี้ไปเลยแล้วกันนะ เขาบอกถ้าอันนี้ดับถ้าผมบอกเห็นเมื่อไหร่นี่วิ่งให้ไวนะ พอแม่งแรงเท่ากับไอ้วางระเบิดนั่นแหละ
ได้
<laughs>
แล้วแม่ง3 วิเองด้วยโยนเสร็จแล้ววิ่งขี้แตกอ่ะ
ผมวิ่งก่อนผมรอลุงมุมฉากแล้วกันพี่หมี
ผมบอกวิ่งเร็ววิ่งตัดเลย
เวลาพี่วิ่งช้าสุดครับ ยังไงพี่หมีก็วิ่งช้าสุดอยู่นะ
เออยังไงเราก็ไปก่อนอยู่แล้ว
โลนะ
มันลงไกลๆกันหน่อยไม่ได้หรือไง
หัวกู เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดียว
เออหายไปไหนวะ
Dropping equipment. Dropping equipment.
ติดพิษด้วยพี่กิ้งหน่อยเร็วกิ้ง เฮ้ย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 
เฮ้ยมันกิ้งไปทางนั้นทำไมล่ะเฮ้ยโอ้
งามไส้
Request acknowledged.
มันกิ้งแล้วมันลุกเลยไม่ได้ต้องรอก่อนแป๊บนึง
งานมาแล้วพี่ ใครตัวกระสุนลงมาล่ะ
หายไปไหนอ่ะ
เอากันเลยล่ะ
เก็บกระสุนไปเลยครับพี่ ถ้าจะเยอะแน่นอน มีโอกาสผมจะเรียกเรื่อยๆ
ขึ้นบนพี่ขึ้นบน
นี่ก้างแก้วหรือก้างกระดานเอ่ย เหมือนอยู่กับกิมม่าไงไม่รู้ว่ะ
ไม่ตะโกนก่อนเจอหน้าอีกอ่ะ เอา
งามแล้ว ดูขวาให้
นะครับ เป็นเรื่องนะครับที่รู้จักโอ้
ข้างล่าง ข้างล่าง
ที่จะมี
พี่
ที่ผมโอฮิตเร็วครับ
เลย
มีอันอื่นไหม
ไม่มันกินได้ครับแต่ว่าต้องปล่อยเว้นวรรคสัก2 วิตรงนี้มันถึงจะหาย แกมันทิ้งมันไม่มีเราแล้ว
โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
เย็นวิ่งลงล่างวิ่งลงล่าง
มัน ตัวใหญ่
เดี๋ยว
วิ่งลงล่างเจ๊แม่วิ่งลงล่าง
จะยิงก็บอกกันก่อน
อ้าวเทวเลย
ว่าให้ defense เล้าแผบที่หมีทำลายเล้าแผบทิ้ง กำ
เออ
ไม่เป็นไรช่างมัน
ผมจะรอดนะ
ถือว่าจบงานแล้วไปกันเถอะ
เดี๋ยวนะ ที่ว่านี่จริงเหรือ เดี๋ยวหมีเตรียมขึ้นสารอาหารได้เลยกลับไปแล้วเนี่ย
ขวาบนขวาบนขวาบนโก
ทำลายของทรัพยากรเขา
ก็อยากยิงเล่นบ้างอะไรบ้างอ่ะไม่เคยยิงมาก่อน
ยิงที่ไหนแล้วระเบิดลูกเบลเลย
แค่นิวเคลียร์ตกพุ่งจะทำเป็นโวยวาย
ไอ้ nuclear launch detected
capture ครับพี่ capture ต้องเปลี่ยนปืนว่ะปืนนี้แม่งไม่พอเฮ้ย เก็บ sample หน่อยดิ
ใครออดิชั่น
แล้วออดิชั่นครับ
แค่นั้นผม
พอร์ต ขึ้นเหนือยาเลยพี่เพน
ผมไม่ลงมาอย่างข้างบนด้วยฮะ
แต่ไหนวะ ตกมาจากข้างบน
นี่มันเดียโบชัดๆ
จะบอกว่าด่านนี้เขาไออิงครับวิ่งกระจาย
กูกลับ เอ๊ sample มันอะ
ตรงๆพี่ โอ้ support แม่ง cooldown 3 นาที
เดี๋ยวจะเรียนซ้ายก่อนพี่
ตาดีนะคนเรา
ตาดีจริงๆ
คือให้ทำอะไรให้เก็บของ active พี่เฉย
นี่ก็ active แล้วก็ทำอะไร
Active Defense บอกว่า
ครับ
4 อันครับ
เพี่
ออดิชั่นกันตามสบายเลยพี่
ผมว่าท่านรอบ
เสียงไม่ค่อยดีฮะ โอ้โห
โอ้ครับ
โอ้โหตัวเลอะเลย
เอาระเบิดก่อนเลยพี่หมี
กดตัวจีครับต้องเข้าหลังพี่ต้องเข้าหลัง
เอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมันจะกิ้ง
มันวิ่งเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ ยิงตัวยิงตัว
ยิงลูกน้องก่อนครับยิงลูกน้องก่อนยิงลูกน้องโอ้ย
ยิง
โอ้ย
ยิง
หน้าหงายเลยกู
ไปยังว่าไปเลยนี่หว่า
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยิงก่อแตกก่อนถึงจะตายอ่ะ
เด็กอันหนึ่งขวาล่าง
อู้
เจวิ่งเลย
ไอที่โผล่มานั่นหรือคืออะไร
ครับพี่
มันมีเว็บเลย
พี่ครับนี่มัน
ที่
ลูกเกอร์ในสตาร์คราฟชัดๆ มีอีกเหรอ งาม
Stand by. Equipment on its way.
ไปเป็น รายการ
ครับโยนเลยครับมีอะไรโยนมาเลย
เจระวัง
เล่นใหญ่เลยนะพี่หมี
ไม่ไหวแล้วพี่
พี่หมีดูข้างหน้าหน่อยมีดูข้างหลังฮะข้างหน้าถ้าจะโหดมาละ
เดี๋ยว
พี่หมี <laughs> โดนโจกข้างแล้ว
หลังระวัง
แหลกหรือเปล่า
มีโดนฉอกโดน
สุดไม่พอว่ะตอนนี้ ไม่เห็นนะไม่เห็นมีเลย
แต่อันนี้
โทษทีนะที่ยังไม่ถึงรังบักเลยนะฮะ คุณขา มีจรวดมีสายมีซักใช่ไหม
ยิงอยู่นี่ไงไม่ได้พี่ต้องยิงหลัง
เฮ้ย
อือ
เฮ้ย
หมดพอดีกูชีวิต
แตกแล้วแตกแล้วขอแตกแล้ว
อุ้ย โดนอะไรเข้าไปดับสนิท
เฮ้ย
กระสุนน้อยมากอ่ะ
ใจเย็นๆอ้า พี่หมี เห็นไหมก่อนเห็นไปชุบเพื่อนก่อน
มันโดนยิงขาเกินไปไม่ได้
พี่หมีบอกชิบหายแล้วพี่หมีมีป้อมปืนเปล่าปาป้อมปืนแล้วก็ชุบเพื่อนก่อน
ยิงให้หมดก่อนนะ
หมีกูถอยเลยเว้ย
ปาแล้วขึ้นใหม่
Request acknowledged.
ตัวนี้ไม่ work กับพี่
ปาต่อเอาปาทีเดียวมันได้สองคนเลยครับ
ใช่ครับกระสุนหมดไวมากอ่ะอันเนี้ย
คุณกันหน่อยเดี๋ยวเรียกกระสุนให้
สู้ตัวนั้น ไม่ตัวนี้ไม่เกี่ยวพี่กระสุนตัวนี้ไม่เกี่ยว
ผมรู้พวกเราก็ต้องใช้เหมือนกันแหละระวังนะพี่หมีข้างหลัง
แต่ว่าต้องเรียก หมดแล้วแหละ
เอ้ย
เอ้ยไอตัวนั่นมาไอตัวเกาะหน้า
ไปได้ เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะหลบแล้วอ่ะ
เจชุบไปครับ
ใจเย็นใจเย็นได้ ไอ้หีบ้าเอ้ย
โดนใกล้มาสิคนเรา
Confirmed.
ต้องมาโดนยิงตาย
เจยิงมันทิ้งก่อนได้ปะ เออชุบ
ได้
จะไปชุบหน่อย
ผมติดไอ้นี่อยู่
Request confirmed.
บ้าจริงถ้าตัวมันไม่ตายมันก็มาเรื่อยๆนั่นแหละ
ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวยิงทิ้งอ่ะจะไประวัง
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าโดนนั่นหรือโดนผม
ผมมันต้องไหน ยิงมันก่อนดีแล้วก็เก็บของ ตัวอยู่ไหน
โอมอยู่ไหนไง วิ่งขวาวิ่งขวานี่ไง
เนี่ยตัวมัน
อุ้ย
ก็แตกเลยทีเดียว
โอเคระหว่างมันแทะ
อือหือเดี๋ยวนะ
Request confirmed.
แค่ดำๆด้วยนะ ดำๆเลย
โอ้ย
โทษทีพี่หมี
Supplies incoming.
ไอ้นี่ต้องโดนเผาซะแล้วมั้ง
เอ้ย
เอลวง
ร่วง
ดำละ
ขุนหมดเลยอ่ะ
ใจเย็นนะผมล้ำท้ายให้
ไม่อยากจะบอกให้มีแล้วว่านี่แค่มีเดียม
มาอีกแล้วอ่ะ
ยัง
เฮ้ย
มี hard กับ extreme รออยู่
เจถอยหน่อยครับถอยหน่อยจะยิงให้
ต้องวิ่งแล้วเหรอพี่
ไปเดี๋ยวไปรอมันครับ
ต้องไม่ยิงแล้วว่าต้องวิ่งหนีอย่างเดียวแล้วอ่ะ
เอาสิไปไหนอ่ะทางไหนอ่ะ
ทางผมเนี่ยเราวิ่งตัดต้องคาย ตัวคิวดีหรอทางนี้พี่วิ่งลงดิ
ขอโทษอีกแล้ว สเป้ติด
ไปดิไปดิไปดิเอเจน
ไปแล้ว
ขวาขวาขวา
จะติดสเป้อยู่ข้างหลังอ่ะ
เจนแต่แหละไปดิ ทางนี้
เขามอ
แต่ว่าเขามองเลยวิ่งอยู่ตัวแท้
<laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหทหารจักรพรรดิหนีไม่ได้นะ เสื่อม
กระสุนคุณจะมีไหมเติมกระสุนป่ะ
เดี๋ยวนะได้แป๊บนึง
ยศระวังเห็นทางนั้นไหมเนี่ยมีกับระเบิดไหมเนี่ย
โอ้ย reload อยู่ มันไม่หมดจะสิ
ตายได้ตัวใหญ่ เจอแล้วโอ้ย
สเป้บอกผมไม่ต้องเตือนเราเตือนผมนี่ เฮ้ย
ใช่
อุ้ยเฮ้ยกับระเบิด
ที่ เราโดนอะไรเข้าไปอ่ะ
กับระเบิด
อุตส่าห์เตือนแล้วไว้กับระเบิด
นั่นไงตรงนั้นไม่กับระเบิดแต่เป้อย่าวิ่งเข้าไป
แม่ชุบเดี๋ยวก็ชุบ
เดี๋ยว
เอาพี่หมีดิ้นไว้พี่หมีดิ้นพี่หมีดิ้นไว้ยิงไม่โดน
Request.
เดี๋ยวพี่มีรีโหลดก่อนใจเย็น
พี่หมีมอง พอดีเลยมาเรียกทั้งสองคน
ไม่มาพี่โยนเร็ว
เฮ้ ย เจนยิงก่อนนะ แต่ปืนผมมันช้าเลย
ยิงตูด โอ้ยยิ่งกว่าจะ
เดี๋ยวมันรอดูต้น โอ้ โอ้จะ
เจนชุบกันนะ
เห็นไหมพี่หมี
จะเป้เก็บอะไรก็ได้โล่ผมอะ
หาเวลาไม่ได้เลย อุ้ยผมแม่งชนทีเดียวตายเลยอะ
ไปมาละ นี่เป็นกับระเบิด
ระวังกับระเบิด พลาดนะ
เฉียบโคตรช้าเลย เฮ้ยไปเลย หมด คิดก่อนแล้วกันนะโอ้เยอะไป
เปลี่ยนปืนอื่นไปก่อน เปลี่ยนกลับไปก่อนไม่มีป้อมเหรอโหนี่ต้องสงสัย
ดีเลยอ่ะ
ฉากแบบนี้ต้องเอาป้อมมาด้วยนะ
ดีเลยอยู่อ่ะ
ครบแล้วนี่มาแล้ว
งามเลย เปลี่ยนเถอะ
เออ ยังไม่ติดเลย
เรียกก่อนเรียกก่อนดีกว่าไหม
แม่งเหนียวว่ะ โคตรเหนียวเลยอ่ะ
แล้วกำลังจะเรียกครับหามุมก่อนดิใจเย็น
นี่ไงเดี๋ยวเรียกเลยได้แล้ว ไวดีเว้ย
Request confirmed.
แต่เป้เขาก็เซียนออดิชั่นนะ
ไม่เดินไปทางขวาเลยดิ
เอ๊ะเนาะทางนี้ทางนี้เออ
กระสุนเต็ม
นี่เนาะ เอ๊ะทางนี้ทางนี้เออ นี่เออ มึนมึนมึน มึน
Equipment on its way.
เดี๋ยวหนีหน่อยเรามันมาแล้วนะ
พี่หมีระวังนะเฮ้ยเดี๋ยวตกใส่หัว
อ้อมยิงตูดหน่อยเฮ้ยมันหันมานี่แล้ว
มีถึงด้วยเฮีย
เล็งผมอยู่เนี่ยวะเนี่ย
หมื่นแล้วเว้ยหมื่นแล้วเว้ย
พี่ทีเดียวนั้นแหละ
กระสุนเก็บเลยครับใช้เยอะแน่นอน
พี่เออ ขอขอบคุณหน่อยนะเราเก็บได้ครับ
หยิบไป เพราะอะไรผมมีเยอะอยู่แล้ว
ขวา
แม่ก็ปีนตกอยู่ในห้องนะ
ระวังกับระเบิด
ขอระเบิด
หินว่ะ
งานเห็นอยู่เป็นจุดๆเลยนะมองดี
โอ้โล่ฉัน
ผมสาอยู่ว่าโลกที่
ใครเอาโล่อีกอันหนึ่งไหมล่ะโยนให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แสดง backpack
ไม่ได้ครับแตกสองมือ
ไม่มันเป็น slot backpack ไม่สล็อตหลัง
กูทำอะไรของ กู
Stand by. Equipment on its way.
เดี๋ยวมันก็จะนับที่หนี
เอาเฮ้ยไม่ได้พี่
ที่เจนโดนอะไรครับ
เฮียละ
เติมพลัง
เย้
ด้วย ลงไม่พ้นอ่ะ ไม่ต้องแย่งกันโยนเนาะ
พี่หมีโยนยัง
ยัง
นี่ผมโยนเอง
เนี่ยนายตัวใหญ่อยู่ข้างหลังนะ
แต่ว่าข่าวร้ายก็คือ
Stand by. Equipment on its way.
เอาเจนลงก่อน
ผมหลงออดิชั่นเสมอแหละ
Request confirmed.
ลงมาพร้อมกันเลยแหลมเลย พี่หมีบอกถึงมือกูอีกแล้ว
ไงวะเก่งเหรอมึงอะมาเนี่ย ตายยัง เรียบร้อย
โหดีเว้ยพี่หมี
ไปเถอะยอม ไอ้เจนตกอยู่เก็บคนหนึ่งดิเนี่ยไอ้เจน
ผมเองแหละ
ไป
พี่หมีแบกปืนโคกขึ้นหลังไปด้วย
อะไรก็ดีดีพี่
โดนอีกแล้ว
กับระเบิดกับระเบิดทางนี้นี่
ไปไม่ได้นะข้างในระเบิดเต็มเลยเลย
ออมพี่ออม
เอาไหวป่ะ
ทำลายรังเนี่ยมันทำลายยังไงอะ คือต้องหารังให้เจอแล้ว
เจอรังแล้วก็ต้องเหมือนครั้งที่แล้วเอาระเบิดนุกยัดเข้าไป
ใช่เลย
เดี๋ยวด้วยแอคแท็ก แคนเซิล อยู่ตรงไหน ซอยของบัค เบส
หาเจอหน่อยหาเจอหน่อยผมถือนุกเกอร์รอละ
ยูเทลบอม ไหนวะ
นี่ไงพี่หมีเนี่ย
จริงปะ
ครับพี่หมีปลาตรงกลางครับเชื่อผม
วิ่งซ้ายเจ
เอ็มนี่
ลาก่อน
ก่อน
ไปละ
รอดมาได้เว้ย มันเยอะอะ
เดี๋ยวพี่หมีปลานะเดี๋ยวรอแอคทีฟ
หลังเข้า
ตรงนี้ข้างหลังไว้เลยครับ คุณวิ่งไปไหนครับขวาหรือซ้ายทุกคน
เอ้ย หนีก่อนค้านหนีค้านหนี
เจ็ดจุดเป้เกือบ วิ่ง วิ่งบอลวิ่งบอล
เอาเลยคุณเจขึ้นแล้วโอ้
อือหือ
เจียวตูนกันเห็น
โอเคสายสุดเห็นเลยครับ
โอ้โห
สายสุดพี่ไปเร็ว
โดดบ่อยจัง แล้วผม
ไปว่าเย็นวะโอเค
Equipment on its way.
เวลาไหม
ใจเย็นนะจบภารกิจแล้วนะ แต่เราต้องเตรียมกระสุนไว้สิพี่หมี
มาไงบ้าง
ไอ้เบิร์มมาอีกแล้วอะ
ข้างหลังเนี่ยไอ้นั่นเลย
ไปกันเถอะ
เอ้ย
พี่หมีเก็บแล้วเพนเลยโอ้ยสเปรย์ไปโว้ย
ไอ้กระทืบพื้นจริงเออไม่ออกเว้ย
ไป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 ซ้ายสุดซ้ายสุด
ใส่ก่อนหนักแบบพี่หมีมีหวัง
นี่ไปไหนอะ
เออมันจะเล่นผมไม่ได้เลย
แอบ
โอ้ย พี่หมียิงสตาร์ทไม่ดีเว้ย
วิ่งสิวะ
โอ้ย อยากจะวิ่งมันวิ่งไม่ออกมันหมดแรง
มีด้วยเหรอ
มีครับ
โดนพิษอีก
เอาอีกโว้ย สายไหนวะ
เฮ้ยอย่ามาขังกูไปไกลๆเฮ้ย
สายสุดเจไปไหนวะ
ตรงนี้ตันเหรอ
มันแดก แม่งแดกเรียบร้อยเลย เกินไประวังเจนโดนทีเดียวตายนะ
ตาย
พี่หมีกูทำทุกอย่างเลยเว้ยเทพจริง หมีบอกมีลูกหมูไม่ได้เรื่องนี่แหละ
ยิงยิงหน้าตั้งเลย
กูไม่ได้ควานี่แหละกูบอกให้รีบ
รีบอยู่พี่หมี
จากคำว่ารีบไหมแต่ละคน
มันแบกปืนใหญ่มันหนักวิ่งไม่ออก
GPS ผมเสีย
ไปสิ
Stand by. Equipment on its way. Confirmed. Shuttle inbound.
จึงความโกลาหล
ETA T minus 1 minute 30 seconds.
ได้เลยลงมา
Equipment on its way.
อันนี้สำหรับพี่หมีโดย เฉพาะเลย
Equipment on its way.
มีเอาแบบหุ่นจัดเลยครับ
ไม่เอาเว้ยขึ้นไปเอง มีก็ใช้กันสิวะเดี๋ยวก็ตายหายอยู่ดี
อยากใช้
ไหมวะ
พี่หมีโหดเลย
แรงจริงเว้ยดอกเดียวอยู่เลย บนข้างบน
T minus 1 minute.
ไอ้ระวังหน่อยนะไอ้ปืน missile มีโคตรน้อยอ่ะ
มันยิงมันเองไงพี่หมี
ต้องยิงเองพี่ที่ขวายิง
อ้าวหมดแล้วเหรอเนี่ยคลิกขวาค้างยิงรวดเลยอะ
ใช่มีนิดเดียวเองบน
เซ็งจิต เป็น homing นะ
ปืนน้อยมากอ่ะ
ข้างบนข้างบน
เสียวเฮ้ยเสียวเฮ้ย ดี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 
T minus 30 seconds.
ปืนผมแรงกว่าเยอะเห็นปะ มึงกันไม่ต้องมาเนียน
<laughs> วิ่งมาหน้าหงาย เดี๋ยวก่อนไอ้อ้วนอยู่ไหน
ข้างบนนั่นแหละล่อมา เอ้ยเสียเป้
จรวดซัดเข้าไป
เอาขวางปืนไอ้เจนชุบ
สักครู่
ไปที่ขั้นชุดก่อนเลย เหล็กเหล็กกระจายหมดเลย รอกันด้วยใจเย็น
ไอ้เจนลงหุ่นได้แล้ว
เอาหุ่นขึ้นไม่ได้หรอวะเสียดายของ
ได้เว้ยกูไปละ
ไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอ้โห
พี่หมีก็ยิงทีชิ้นส่วนกระจายหมดเลย
มึงตกทีเดียวปืนพังเลยห่า แรงที่หมาย
ตายกันเป็นว่าเลยนะผมนี่ตายเป็น
ทุรนทุรายแล้วรอบนี้
ตายน้อยเว้ย
เฮ้ยโดน defense launch pad เลย คูณ2ด้วย
ไม่ได้อะเมื่อหลังแล้ว
หัว
ตายกันเป็นโหลขนาดนี้
โดนยิงหลังล้วนๆไม่ได้โดนศัตรูตายเลย
โดนแมลงแดกเข้าไป
มีอาร์ติกด้วย ตึม โปรโมทแล้ว
โดนแมลงแดกเข้าไป
เจนจะโดนแดกบ่อยสุด
คิดไปเองนะพี่หมี
เดี๋ยวครับ
ยิงโดน 60% แน่คนนี้เทพจริงๆ
ยอดมากเลย
พี่ครับถ้าไปอยู่ผมคนเดียวหมดเลยทุกอย่างเลยครับ
คิดไปเอง
เดียวนี่นาพี่หมี
ก็พี่หมีเป็นหัวหน้าหมู่นี่นะ เป็นหูหมูทะลวงฟันมันก็ต้องจัดไป
ลงฟันตรงไหนวะกูใส่เกราะวิ่งหนีอยู่คนเดียว อ๋อแล้วเอาเกราะเพิ่มให้เป็น2